สวัสดีค่ะพี่น้อง ทยาเองเด้อจ้า จากเมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา พอดีมื้อนี้นี่ทยามีอันคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะคะ ทยาสิพาพี่น้องไปเบิ่งผักที่มันกินได้ โดยที่สิเปิดหนังสือใส่ให้เบิ่งนะคะ สิยืนยันจากหนังสือนะคะ เพื่อสิเป็นความมั่นใจให้เพื่อนๆนำนะคะ หนังสือที่ทยามีนี่นะคะ เป็นหนังสือที่เขาเขียนขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะคะ ที่บอกเกี่ยวกับว่าพืชหยังกินได้ ผักหยังกินได้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอทำความเข้าใจกับเพื่อนๆก่อนนะจ๊ะว่าทยาบ่สามารถที่สิเปิดหนังสือให้เบิ่งโดนๆได้นะคะ เพราะว่าหนังสือมันสิมีลิขสิทธิ์ และอีหยังที่มีลิขสิทธิ์ มีกฎหมายคุ้มครองเนี่ยค่ะ มันผิดกฎของ YouTube นะคะ แต่ว่าทยากะสิเปิดไวๆให้เบิ่งเพื่อสิให้เป็นความมั่นใจให้เพื่อนๆนะคะว่าสิ่งที่ทยานำเสนอว่าโอเค อันนี้กินได้ อันนี้กินบ่ได้ มันแม่นอีหลีบ่เด้อจ้ะ ปะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งผักกันค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของ Curly dock เด้อค่ะ นี่เป็นลักษณะของ Curly dock ทยาเคยเฮ็ดคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะจ๊ะ Curly dock นี่ในอินเทอร์เน็ตนี่มีข้อมูลหลายแฮงเด้อค่ะ แล้วก็ทยาก็สิอ้างอิงจากในหนังสือเล่มนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทยาสิอ้างอิงจากในหนังสือเล่มนี้เด้อค่ะ Curly dock นะ นี่รูปมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็สิกันเดียวกันแบบนี้นะคะ ที่เมืองที่ทยาอยู่นี่มันสิเป็นรสส้มนะคะ ในหนังสือเล่มนี้เขาก็สิบอกคือกันนะคะ ว่ามันสิเป็น sour flavor นะคะ sour flavor sour แปลว่าส้มนะคะ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตหลายนะคะ ในการกินก็ให้ระวังนะคะ ให้กินในปริมาณที่จำกัด เพราะว่ามันมีกรด oxalic acid นะคะ มีผลต่อนิ่วในไตเด้อจ้ะ นี่เวลามันเกิดใหม่นะ มันสิเป็นลักษณะแบบนี้ นี่มันสิเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วคราวนี้มันก็สิค่อยๆทางยอดออกมา นี่ นี่มันก็สิค่อยๆทางยอดออกมาแบบนี้ค่ะ นี่นะ รสส้มนะ คือแบบขมนี่ทยายังบ่ทันเห็นนะคะ ในเมืองทยามีแต่แบบส้ม แล้วก็ยิ่งมันตากแดดโดนๆหรือว่าใกล้ทะเลนี่ส้มแฮงนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของ Common Vetch นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของ Common Vetch Common Vetch เนี่ยมันสิกินได้ มันสิกินได้เด้อค่ะ นี่ดอกมันสิเป็นสีม่วงนะ นี่ดอกมันสิเป็นสีม่วง มันเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ แต่ว่าอันนี้ทยาอยู่ข้างทาง ทยาเก็บไปกินบ่ได้ ยอดงามๆ นี่ อันนี้ก็แม่น นี่ อันนี้ดอกตุ้มๆ มันค่ะ นี่มันกำลังบาน นี่มันสิเกิดเป็นพุ่มๆ เลย มันสิเกิดเป็นจุ่มๆ เลยค่ะ เกิดเป็นจุ่มๆ เลยนะ ตัวนี้ก็เป็นทริสโตนะ ทริสโซนะคะ นี่นะ ในหนังสือนี่มันจะเป็น field thistle นะคะ แต่ว่าทริสโซมันมีหลายแบบนะคะ มันเป็นแบบประเภทที่กินได้นะคะ มันถูกจัดให้เป็นแบบกินได้นะคะ edible นะ ทยาศึกษามาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เขาบอกว่ามันกินได้นะคะ เดี๋ยวสิเฮ็ดวิดีโอแยกออกมาต่างหากนะคะ เพราะว่าทริสโซมีหลายแบบนะคะ อันนี้แค่เอามาให้เบิ่งคร่าวๆ ก่อนเด้อจ้ะ นี่ลักษณะของทริสโซเนี่ยมันก็สิเป็นแบบหนามแหลมๆ นะคะ ดอกมันนี่สิเป็นสีชมพู อุ้ย หนามเจ็บ อ้าว อันนี้ดอกมันน่ะเป็นสีแดงๆ ชมพูชมพูนะ มันสีคนละแบบกับโซทริสโตนะคะ โซทริสโตที่ทยาเพิ่งลงคลิปไปน่ะ อันนั้นน่ะ มันสิเป็นดอกสีเหลือง มันคนละตระกูลกันนะคะ อันนี้เป็นอีกตระกูลหนึ่งนะคะ เป็นแบบหนึ่ง นี่หนามนี่แบบเจ็บบ่ลม <laughs> เจ็บแฮง นี่ดอกมันนะ นี่ดอกมัน แล้วรู้สึกว่าเขาเอาไปคล้ายๆ แบบพวกลดความอ้วนอีหยังแบบเนี้ยจ้ะ อันนี้ก็เป็น White clover นะคะ มันถูกจัดประเภทให้เป็นอีหยังที่กินได้นะ เป็นพืชที่กินได้นะคะ อันนี้ใบมันนะคะ ใบสิมีสามแฉก แล้วก็มีอันขาวๆ อยู่หม่องกลาง ดอกมันก็คือสีดอก คือดอกบานไม่รู้โรยอะค่ะ นี่ เขาเอาไปชงกินเป็นชา หรือว่าเอาไปผัดก็ได้นะคะ เอาไปมันสุกก็ได้ แต่ว่าสีที่มันเป็นสมุนไพรส่วนหลายสิเป็นสีแดงมากกว่านะคะ ซึ่งในการกินเนี่ยนะคะ ในหนังสือเล่มเนี่ยนะ มันบอกว่ากินได้ในบ่จำกัดจำนวนเลยนะคะ ทางหน้านี่เป็นแครอทป่าค่ะ นี่ถอนขึ้นมาแล้ว แต่ว่าบ่ได้อัดวิดีโอ <laughs> นี่จ้ะนะ เคยเฮ็ดคลิปลงไปแล้วเด้อค่ะ อู้ ต้นใหญ่ๆ ทยาสิบ่เก็บเด้อค่ะ สิเอาไว้ถ้าเบิ่งดอกมันเด้อจ้ะ ตัวนี้เป็นลักษณะของ cleavers นะคะ cleaver เป็นพืชที่กินได้นะคะ แล้วก็วิธีสังเกตง่ายๆเนี่ยมันสิเกาะเสื้อ มันสิเกาะเพราะว่ามันสิเป็นแบบคือมีหนามมีหยังแบบเนี้ยค่ะ นี่มันสิมีรสส้มนะคะ ก้านมันสิเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มันสิเกาะได้เด้อค่ะ มันสิเกาะ เบิ่งสิเกาะเสื้อให้เบิ่ง <laughs> จับจั่งใดดี นี่ อ้าว นี่ค่ะ มันสิ นี่ลองเอาแขนเสื้อมาติด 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 มันสิติดเสื้อ นี่มันสิติด มันสิติด แบบมันสิปักอะค่ะ นี่มันสิเกาะ <laughs> มันสิเกาะเลยค่ะ มันสิเกาะนะ เขาเอิ้นอีกชื่อหนึ่งเขาเอิ้นเวลโคร แบบว่ามันสิติดนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่ายอดอ่อนๆมันเนี่ย มันก็สามารถกินได้ง่ายนะคะ แต่ว่าเอาไปลวกสิดีที่สุด เพราะว่ามันสิหยาบลิ้น มันสิแทงลิ้น แต่ว่าถ้ามันแก่มานี่ มันก็สิเป็นแบบ มันเป็นอันคือหนามๆนี่ค่ะ มันเกาะ มันหยาบ มันเกาะลิ้น มันกินบ่ได้นะ แล้วก็มันเป็นสมุนไพรเด้อค่ะ ตัวนี้นี่เขาเอาไปแบบว่าพวกล้าง ดีท็อกซ์ คลีนซิ่งเลือดอิหยังนะ เป็นสมุนไพรหลายอย่างอยู่ค่ะ เดี๋ยวให้หาข้อมูลเพิ่ม เดี๋ยวเฮ็ดวิดีโอออกมาแยกเป็นต่างหาก นี่ใบมันสิส้มๆ มันเกาะบ่หลุดเลยเด้อค่ะนี่ ตัวนี้กินได้เด้อค่ะ ใบมันนี่ ใบมันสิเป็นแฉกๆออกแบบนี้ ใบมันสิเป็นแฉกๆ แล้วก็สิมีอิหยังดอกเกาะๆนะ อันนี้มีหนึ่ง สอง สาม มีหก เจ็ด มีเจ็ดใบ ประมาณเนี้ยค่ะ ลำต้นสี่เหลี่ยมนะ อันนี้เป็นลักษณะของ chickweed นะคะ หรือหลายๆคนเอิ้นผักลืมผัวเด้อจ้ะ มันสิมีรสชาติคล้ายๆหญ้านะ บ่ขมบ่ส้มนะคะ คล้ายๆหญ้านะคะ แล้วก็วิธีสังเกตเนี่ยนะ ใบมันสิอยู่ตรงข้ามกัน นี่มันสิอยู่ตรงข้ามกันแบบนี้ มีทางนี้มันก็จะมีทางนี้ แล้วคราวนี้พอสั้นถัดไปเนี่ยมันก็สิขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง สลับกันไปอะค่ะ สังเกตง่ายนะคะ สังเกตง่าย chickweed นี่ แล้วก็ลองเบิ่งดอกมันก็ได้ค่ะ ถ้าแบบว่าสงสัยนะ ดอกมันเนี่ย ตามจริงดอกมันสิมีห้ากลีบ แต่ว่าหนึ่งกลีบมันสิแยกออกเป็นสองแฉก รวมแล้วก็ประมาณ 10 กลีบนะคะ 10 กลีบเนี่ย เบิ่งง่าย chickweed chickweed รู้สึกว่ามันสิมีสามแบบนะ มีก้านสีเขียว ก้านสีม่วง แล้วก็แบบมีขนนะคะ มีขนมันเป็น mouse ear chickweed นั่นก็กินได้คือกัน แต่ว่ามีขนนะคะ เต็มเลย เต็มเลย นี่มันสิแบบ ถ้ามันเกิดมาโดนแล้วมันก็สิยาวออกไปแบบนี้ค่ะ มันสิเกิดอยู่ติดๆกันนะคะ มันสิบ่กระจายกันออกนะ มันสิเกิดเป็นผุ่มๆเลยนะ นี่สิเอาให้เบิ่ง เวลาเก็บนี่ลกทีเดียว <laughs> ขึ้นมาแบบนี้เลย เนี่ย มันสิเป็นแบบ มันสิอยู่เกาะกลุ่มกันค่ะ มันสิบ่แยกกระจายกัน นี่เต็มเลยค่ะ นี่เต็มเลยนี่ อันนี้เป็น chickweed แบบมีขนนะคะ Mouse ear chickweed นี่ มันสิเป็นขนๆ นี่ตัวนี้มันสิมีขน ใบมันสิเกิดตรงข้ามกันคือกัน แล้วก็เกิดสลับกัน แบบเนี้ยค่ะนี่ มีฝั่งนี้ มีฝั่งนี้ พอตัดขึ้นมามันก็สิออกไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ มันสิมีขนนะ มันสิมีขนนะคะ ตัวนี้สิเป็น Purple dead nettle นะคะ นี่ นี่ ดอกมันสิเป็นสีม่วง ใบมันนี่ก็สิเป็นลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจอะค่ะ แต่ว่าก็บ่แม่นรูปหัวใจดอก ใบมันสิเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในหนังสือที่ทายาเบิ่งหว่างหั้นเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ากินได้บ่จำกัดนะคะ แต่ว่าทายาแนะนำให้กินสุกนะคะ รสมันสิมีรสเผ็ดนะ โดยส่วนตัวสำหรับทายารู้สึกว่ามันมีรสเผ็ด คือคล้ายๆพริกไทยอะค่ะ มันเป็นพืชตระกูลใบสะระแหน่อะค่ะ คล้ายๆสะระแหน่นะคะ นี่แล้วก็ลำต้นมันจะเป็นสี่เหลี่ยม ลำต้นสิเป็นสี่เหลี่ยม ดอกสีม่วงนะคะ แล้วมันสิมีพืชอีกอันนึงนะคะ ที่คล้ายๆมันนะ ตัวนั้นกินได้คือกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ชื่อว่า Henbit นะ Henbit นะ นี่ทายามีคลิปแล้วล่ะ แต่ว่าต้องการตอกย้ำให้เพื่อนๆรู้ว่า มันกินได้ เปิดหนังสือให้เบิ่ง ใส่ละ นี่ Henbit Henbit นะ นี่รูปมันนะคะ นี่ ทยาให้เบิ่งโดนบ่ได้เด้อค่ะ ในหนังสือนะ เพราะว่าหนังสือมันมีลิขสิทธิ์นะคะ มันมี copyright นะ มันมีกฎหมายปกครอง กฎหมายคุ้มครองมันอยู่นะคะ และอีหยังที่มีลิขสิทธิ์มันผิดกฎ YouTube ทยาสิเอาเบิ่ง ให้เบิ่งโดนบ่ได้นะ นะจ๊ะ ย้านมีปัญหาทีหลัง บ่แม่นหยังดอก นี่ Henbit กินได้ แล้วก็ในหนังสือก็บอกว่ากินได้บ่จำกัดคือกันนะคะ หมายถึงว่ากินส่ำใดก็ได้ ในหนังสือมันบอกแบบนั้นนะคะ ทยาก็แนะนำให้กินแบบสุกอีกคือเก่านะคะ แบบนี้นะ ผักตัวนี้เป็น Yellow Wood Sorrel นะคะ มันเป็นพืชที่กินได้นะคะ แต่ว่าต้องกินในปริมาณที่จำกัดนะคะ เพราะว่ามันมีกรด oxalic acid นะคะ พืชตัวนี้นี่มันสิมีรสส้ม มันสิมีรสส้ม ดอกมีสามแฉกเป็นรูปหัวใจนะ ดอกมันนี่ เอ้ย ใบมันมีสามแฉกเป็นรูปหัวใจนะ ดอกมันจะเป็นสีเหลืองนะคะ ดอกมันจะเป็นสีเหลือง มันสิมีรสส้ม เฮ็ดให้สุกนะคะ มันสิมีกรด oxalic acid ต้องกินในปริมาณที่น้อย แล้วก็พยายามลวกก่อนเพื่อเอาพวกกรดออกไปก่อน ให้มันเจือจางนะคะ อันนี้เป็นผักกูดอีกชนิดหนึ่งเด้อค่ะ ผักกูดนี่มันเป็นต้นอ่อนของเฟิร์นนะ เฟิร์นก็มีหลายชนิดนะคะ มีทั้งแบบที่กินได้แล้วก็กินบ่ได้นะคะ ผักกูดตัวนี้กินบ่ได้เด้อค่ะ ผักกูดตัวนี้เป็นพิษนะ เท่าที่ทยาศึกษามานะคะ เพราะว่ามันสิมีขน วิธีสังเกตเนี่ย มันมีขน มันมีขนนะคะ ผักกูดที่กินได้สิบ่มีขนนะ มันสิบ่มีขน แล้วไอ้ที่หุ้มหัวมันหม่องนี้เนี่ย มันสิเป็นคือเปลือกหัวหอมอะค่ะ เปลือกข้างนอกของหัวหอมอะที่หุ้มอยู่นะ มันสิบ่เป็นขนนะคะ ถ้ามีขนนี่เป็นพิษนะคะ บ่ต้องเอามากินนะจ๊ะ แล้วการกินผักกูดนะคะ ต้องต้มประมาณ 10 ถึง 15 นาที ต้องเฮ็ดให้สุกนะคะ เพราะว่าผักกูดบางชนิดเนี่ย มันสิมีสารก่อมะเร็งนะคะ ต้องเฮ็ดให้สุกนะคะ เดี๋ยวทยาสิหาผักกูดที่มันกินได้ แล้วจะเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งเทื่อนึง แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจ <laughs> คลิปเฉพาะกิจเนี่ย เป็นขนจั่งซี้ อย่ากินเด้อค่ะ อย่ากินเด้แบบนี้นี่ นี่เวลามันบานออกมาค่ะ เวลาใบมันบานออกมาจะเป็นแบบนี้นะ ผักกูดที่กินได้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะ อันนั้นก็เป็นเห็ดหางไก่งวงปลอม อันนี้เป็นลักษณะของ Common Blue Violet นะคะ ในเมืองทยาอยู่เขาเอิ้น Common Blue Violet นะ ตัวนี้เป็นพืชที่กินได้นะคะ ดอกมันนี่สิหวาน ดอกมันสิมีสองเฉดนะ มีสีน้ำเงินอยู่หม่องกลาง แล้วก็สีม่วงอยู่ขอบๆนะคะ ก็กินดอกกับใบมันนะคะ ใบมันสิเป็นเมือกๆนะคะ แต่ว่าอย่ากินฮากมันเด้อค่ะ รู้สึกว่าเขาบ่กินฮากมันนะ ดอกมันสิหวาน ตัวนี้แซ่บๆ <laughs> ดอกมันแซ่บๆ หลายหลายกันในเมืองทยาอยู่นี่ เต็มพื้นเลยนี่ เต็มพื้นเลยค่ะ เต็มเลย หลายๆ แนมไปทางใดก็มีแต่สีม่วงค่ะ